สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนะพี่ถังสั่งลุยคนเดิมเลยนะฮะวันนี้เรามีฟุตบอลมาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะอีก 3 คู่เลยนะครับแบบเน้นๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหากลุ่มอยู่นะครับผมมีกลุ่มมาเก๊า VIP อันดับ1เลยนะนี่ครับในกลุ่มนะมีเซียนของประเทศมากมายหลายท่านเลยนะครับใครอยากจะเข้านะก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์มาได้ที่ไหนนะ STP69 นะครับผม เรามาเริ่มคู่แรกกันที่ฟุตบอลลีกคัพของประเทศอังกฤษนะฮะจะเป็นทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ฮะจะเปิดท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับแฮนดิแคปราคานะเปิดมาให้ทางฝั่งของสเปอร์ฮะเป็นต่อในราคาปอปานะกำแพงมองบนฮะวันนี้อยู่ที่ 3 ลูกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของสเปอร์กันก่อนนะครับสเปอร์ฮะวันนี้ลูกทีมของอังเก้นะจะขาดผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมเลยฮะอย่างเบนเดวี่นะครับคริสเตียนโรเมโรมิกกี้ฟันเดอร์เฟนมิกกี้มัวริชาร์ลิสันแล้วก็เป็นวิลสันออโตเบิร์ตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะวันนี้ก็น่าจะมาในระบบฮะ4-3-3 นะผู้รักษาประตูฮะเป็นเฟเซอร์ฟอสเตอร์ครับแนวรับนะมีเดซินี่โอโดกี้ทางฝั่งซ้ายฮะเปโดรปอโรทางฝั่งขวานะคู่เซนเตอร์ฮะเป็นเกรกับดากูซินนะตรงกลาง3คนฮะเป็นเจมส์เมดิสันฮะเป็นอีฟวิซุนมาและเป็นเดยันคูลูเซฟสกี้นะ3ประสานในลูกฮะเป็นซอนเฮงมินโซลันเก้แล้วก็เป็นเบรนเนนจอห์นสันนะครับวันนี้นะ มาดูทางฝั่งของแมนยูกันบ้างนะฮะลูกทีมของรูเบนอโมริมนะครับที่นัดล่าสุดนะเพิ่งไปชนะทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาฮะด้วยสกอร์2-1นะครับวันนี้ฮะเขาจะขาดทางฝั่งของเมสันเมาฮะลุคชอแล้วก็จอห์นนี่อีแวนนะวันนี้ก็น่าจะมาในระบบฮะ3-4-2-1นะครับผู้รักษาประตูนะเป็นอังเดรโอนาน่าครับแนวรับ3คนนะเป็นลิซาโดมาติเนสแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็มัตไซเดลิกนะครับแล้วก็ตรงกลางฮะเป็นโอกาเต้กับไมนูนะวิงแบ็กซ้ายเป็นดาโลฮะวิงแบ็กขวานี่ไม่รู้ว่าทางฝั่งของมาสราอุยนะจะผ่านความฟิตหรือเปล่านะครับตัวทำเกม2คนฮะเป็นบรูโน่เฟอร์นันด์ฮะจับคู่กับอามัดดิเยนโลนะส่วนหน้าตัวเป้านี้จะเป็นทางฝั่งของราสมุสฮอยลุนนะครับ คู่นี้ครับเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับก็เป็นสเปอร์นะชนะไป 2 ครั้งนะครับแมนยูชนะไป 1 ครั้งแล้วก็เสมอไป 2 ครั้งนะครับครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะก็เป็นทางฝั่งของสเปอร์ครับบุกไปชนะได้ฮะด้วยสกอร์3-0นะครับครั้งล่าสุดที่เจอกันที่นี่ครับก็เป็นทางฝั่งของสเปอร์เหมือนกันนะที่เปิดบ้านชนะทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปฮะด้วยสกอร์2-0นะครับ เรามาดูผลงานของทางฝั่งสเปอร์กันก่อนนะครับในถ้วยนี้นะเกมล่าสุดนะครับเขาเพิ่งเฉือนชนะทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาฮะด้วยสกอร์2-1นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะสำหรับลูกทีมของอังเก้ปอสเตโคกูนะชนะได้เพียงแค่1เกมฮะแล้วก็เสมอไป2เกมแล้วก็แพ้ไปถึง2เกมครับเกมล่าสุดนะเพิ่งบุกไปถล่มทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันมาฮะด้วยสกอร์5-0นะครับ เกมในบ้านนะก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับสเปอร์นะไม่ชนะใครมาแล้ว4เกมติดรวมทุกรายการนะครับเกมในบ้านเกมล่าสุดนะคือการเปิดบ้านพ่ายให้กับทางฝั่งของเชลซีฮะด้วยสกอร์3-4นะครับ มาดูทางฝั่งของแมนยูกันบ้างนะฮะลูกทีมของรูเบนอโมริมนะครับ เกม ลีกครับเกมล่าสุดนะพวกเขาเพิ่งชนะทางฝั่งของเลสเตอร์มาฮะด้วยสกอร์5-2นะครับ ผลงานถ้าหลังสุดรวมทุกรายการนะก็ชนะไป 3 เกมแพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดนะก็เพิ่งบุกไปเฉือนชนะทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาฮะด้วยสกอร์2-1นะครับเกมเยือนฮะของแมนยูตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะชนะมา 2 เกมติดแล้วฮะชนะทางวิกตอเรียเพลเซนกับแมนซิตี้นะแต่นัดนี้ครับผมมองว่านะทั้ง 2 ทีมน่าจะยิงประตูกันเยอะนะด้วยทางฝั่งของสเปอร์ฮะตอนนี้แนวรับของเขาก็ถือว่ามีปัญหาถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะเก็บ clean sheet ได้นะแต่เวลาเจอกับทีมใหญ่ๆฮะไม่ว่าจะเจอกับทางฝั่งของเชลซีนะพวกเขาก็นำไปก่อน 2-0 นะแต่ก็กลับมาแพ้ 4-3 เลยนะครับไปเยือนเรนเจอร์พวกเขาก็เสียประตูนะตอนนี้ฮะ เกมรับของสเปอร์นะก็ถือว่ายังไม่ค่อยลงตัวครับเหมือนว่ากองหลังตัวหลักจะกลับมาได้แต่ก็บาดเจ็บไปอีกนะก็ต้องใช้เป็นทางฝั่งของดรากูซินนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเดวี่ฮะตัวสำรองอีกหนึ่งคนก็มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับก็เลยใช้เป็นดาวรุ่งนะเป็นไอ้หนูเกรแทนนะครับ แต่ว่าเกมรุกของพวกเขาก็ถือว่าอันตรายครับสำหรับทางฝั่งของสเปอร์นะทางฝั่งของแมนยูก็เหมือนกันครับแนวรับนะของแมนยูตอนนี้ครับถือว่าจัดการกับลูก set piece ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วยิ่งแบบว่า วันไหนนะครับถ้าเขาเปิดเกมแรกนะเสียประตูแน่นอนครับสำหรับทางฝั่งของแมนยูนั้นอันนี้ฮะขอเลือกเชียร์ที่สกอร์สูงครับในราคา 3 ลูกครับผม เรามาต่อกันที่ จูเซปเป้เมอาซ่าฮะเป็นฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับจะเป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานฮะจะเปิดบ้านนะต้อนรับการมาเยือนของอูดินิเซ่นะครับคู่นี้ครับแฮนดิแคปราคานะเปิดมาให้ทางฝั่งของอินเตอร์ครับเป็นต่อที่ราคา1ลูกครึ่งนะกำแพงมองบนฮะวันนี้อยู่ที่3ลูกนะครับผม เรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งอินเตอร์กันก่อนนะฮะลูกทีมของเซมิโอเน่อินซากินะครับวันนี้ฮะเขาจะขาดผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมเลยครับอย่างเบนจามินปาวาฮะอาเซบี้แล้วก็เป็นนิโคโลบาเลล่านะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บเมื่อนัดที่แล้วนะวันนี้ฮะน่าจะมาในระบบฮะ3-5-2ฮะระบบเก่งของเขาเลยนะครับผู้รักษาประตูนะเป็นยานซอมเมอร์ครับแนวรับฮะมีบาสโตนี่มีเดลฟริสแล้วก็เป็นบิสเซกนะแล้วก็ตรงกลาง3คนฮะเป็นมาคิตยานฮาคานชาคาโนกูแล้วก็เป็นเซลิสกี้นะครับวิงแบ็กซ้ายเป็นดีมาโก้ฮะวิงแบ็กขวาเป็นดรูมฟี่นะแล้วก็คู่ศูนย์หน้าฮะเป็นลาโตโรมาติเนฮะจับคู่กับมาคัสตูรามนะครับวันนี้นะ มาดูทางฝั่งของทีมเยือนบ้างฮะอย่างอูดิเนเซ่นะฮะลูกทีมของคอสตารันจิกนะครับนั่นนี้ฮะเขาจะขาดผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายตำแหน่งพอสมควรนะฮะอย่างคีนันเดวี่นะครับแล้วก็โอโคเย่นะเปเยโร่นะครับแล้วก็เป็นเซนเนโรวิกนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะวันนี้ก็น่าจะมาในระบบ 3-5-2 เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูนะเป็นซาว่าครับแนวรับนะมีจาเนตตินะครับมีไบเอลแล้วก็เป็นคริสเตียนเซ่นนะครับตรงกลางครับ นำทัพมาโดยทางฝั่งของคลาวสตอมคามาร่านะวิงแบ็กซ้ายครับเป็น เซมูราฮะวิงแบ็กขวาเป็น เอซิเบ้แล้วก็คู่ศูนย์หน้าเป็นลักก้าจับคู่กับตองแวงนะครับวันนี้นะ คู่นี้ครับเจอกันมานะครับ5ครั้งหลังสุดนะเป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับที่ชนะไป4เกมเลยแล้วก็เป็นอูดิเนเซ่ชนะไป1เกมนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันที่นี่ฮะก็เป็นทางฝั่งของอินเตอร์นะที่เปิดบ้านชนะไปได้ฮะด้วยสกอร์4-0นะครับมาเจอที่นี่ครับ4ครั้งหลังสุดนะทางฝั่งของอินเตอร์มิลานฮะกินราคาทุกนัดนะครับยิงแบบว่าขาดทุกนัดนะแล้วเรามาดูผลงานของทางฝั่งอินเตอร์กันบ้างนะครับอินเตอร์มิลานนะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะเพราะเขาชนะไป4เกมแพ้ไป1เกมครับเกมล่าสุดนะก็เพิ่งบุกไปเยือนทางฝั่งของ ลาซิโอฮะพวกเขาก็ถล่มทางฝั่งของลาซิโอฮะด้วยสกอร์6-0นะครับในบ้านก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับทางฝั่งของอินเตอร์นะไม่แพ้ใครมาแล้ว8นัดนะครับรวมทุกรายการนะ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการก็ชนะไป4เกมเสมอไป1เกมนะครับเกมในบ้านเกมล่าสุดนะก็คือการเปิดบ้านชนะทางฝั่งของปาม่าฮะด้วยสกอร์3-1นะครับ เราไปดูทางฝั่งของทีมเยือนมาฮะอย่างอูดิเนเซ่นะครับก็ถือว่าผลงานสวนทางกับอินเตอร์อย่างชัดเจนนะทีมของคอสตารอนจิกนะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่1เกมนะครับแล้วก็เสมอไป1เกมแพ้ไปถึง3เกมเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของอูดิเนเซ่นะเกมเยือนครับก็เพิ่งกลับมาทำแต้มได้นะนัดล่าสุดครับเพิ่งบุกไปชนะทางฝั่งของมอนซ่ามาฮะด้วยสกอร์2-1นะครับหลังจากไม่ชนะใครมา5เกมติดนะสำหรับลูกทีมของคอสตานะครับ อูดิเนเซ่นะตอนนี้ฮะอูดิเนเซ่ก็ถือว่ามีปัญหาพอสมควรนะครับผู้เล่นบาดเจ็บมีหลายตำแหน่งนะแล้วก็เป็นตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับนั่นนี้ครับผมมองว่าทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับที่กำลังอยู่ใน ฟอร์มที่ดีนะตอนนี้ครับน่าจะเอาอยู่ครับ1เม็ดมีแน่รอแค่เม็ดที่2ครับตอนนี้ฟันธงฮะไปต่อที่ อินเตอร์มิลานฮะในราคา1ลูกครึ่งครับผม เรามาต่อกันที่ฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกฮะจะเป็นทางฝั่งของ วิกตอเรียกิมาไรฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของม่วงมหากาฬฮะอย่างฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้ครับแฮนดิแคปราคานะเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนฮะอย่างฟิออนะเป็นต่อราคาปอปานะครับกำแพงมองบนฮะวันนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งวิกตอเรียกิมาไรส์กันก่อนฮะลูกทีมของรุยบอเจสนะครับนัดนี้ฮะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายตำแหน่งพอสมควรนะสำหรับทางฝั่งของวิกตอเรียนะครับวันนี้ฮะน่าจะมาในระบบนะฮะ 4-3-3 นะครับผม ผู้รักษาประตูนะเป็นทางฝั่งของวาเลล่าฮะแนวรับมีเมนเดสมีริวามีเฟอร์นันเดสแล้วก็เป็นไบโอนะครับตรงกลางฮะมีคู่หูซิวาฮะแล้วก็มีซามูนะแล้ว3ประสานในแนวรุกฮะเป็นซานตอสฮะเป็นโอลิเวร่าแล้วก็เป็นไคโอนะครับวันนี้นะ เรามาดูทางฝั่งของฟิออกันบ้างฮะทีมเยือนฮะลูกทีมของราฟาเอล พาริดิโนนะครับวันนี้ฮะเขาจะขาดทางฝั่งของโบฟแค่1คนนะครับแล้วก็วันนี้น่าจะมาในระบบฮะ 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูนะเป็นเดวิดเดเคอาครับแนวรับนะมีกูเซ่นมีลานิเอรี่มีโคมุโซมีโดโดครับแล้วก็มิดฟิลด์ฮะ2คนนะเป็นอาลี่จับคู่กับคาตาดี้นะครับมีตัวทำเกมเป็นกุดมุนซ่าครับฝั่งซ้ายเป็นเบลทรานนะฝั่งขวาเป็นโคพานี่ฮะแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าฮะเป็นมอยเซคีนนะครับวันนี้นะเรามาดูฟอร์มของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะฮะอย่างวิกตอเรียกิมาไลส์นะครับถือว่าฟุตบอลถ้วยนี้นะพวกเขาทำผลงานได้ดีนะครับเตะมาแล้ว5เกมนะชนะไป1เกมชนะไป4เกมแล้วก็เสมอไป1เกมครับยิง12ประตูเสียไปแค่5ประตูเองนะครับตอนนี้รั้งอยู่ที่อันดับ2ของตารางคะแนนนะครับมาดูผลงาน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะของพวกเขาก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับชนะไป3เกมเสมอไป1เกมแล้วก็แพ้ไป1เกมนะแต่ว่าเกมในบ้านฮะแข็งแกร่งครับวิกตอเรียกิมาไลส์ไม่แพ้ใครในบ้านไปแล้วถึง6เกมติดต่อกันนะครับชนะไป5เกมเสมอไป1เกมฮะเกมในบ้านเกมล่าสุดนะคือการเปิดบ้านชนะทางฝั่งของกิลเวเซนเต้ฮะด้วยสกอร์4-0นะครับมาดูทางฝั่งของทีมเยือนบ้างฮะอย่างฟิออนะครับในถ้วยนี้ก็ถือว่า ดีใช้ได้ฮะดีไม่เบาเหมือนกันนะครับทางฝั่งฟิออนะเตะไปแล้ว 5 เกมฮะชนะไป 4 เกมแพ้ไป 1 เกมนะยิง 17 ประตูเลยฮะเสียแค่ 6 ประตูเอง ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 นะครับผลงาน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการของพวกเขานะก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะสำหรับฟิออเรนติน่านะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะพวกเขาชนะไป 3 เกมเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับคือการแพ้ให้กับโบโลญญาในเกมล่าสุดนะด้วยสกอร์1-0นะแต่เข้าใจได้ฮะเพราะว่าฟิออนะได้พักมาแค่1วันหลังจากที่เตะทางฝั่งของคอนเฟอเรนซ์ลีกกับทางฝั่งของ LASK Linz แล้วก็วันที่ 15 นะก็มาลงเตะกับทางฝั่งของโบโลญญานะครับถือว่าได้พักน้อยนะสำหรับทางของฝั่งของฟิออนะครับเกมเยือนนะก็ถือว่าพอใช้ได้นะสำหรับฟิออเรนติน่านะครับ5นัดหลังสุดทุกรายการนะชนะไป 3 เกมแพ้ไป 2 เกมนะครับ นั่นนี่ครับผมมองว่านะทั้งคู่ฮะตอนนี้โอกาสเข้ารอบสดใสนะน่าจะไม่ใช่เกมที่แบบว่าเปิดแรกนะครับน่าจะว่า อยากมีแต้มด้วยกันทั้งคู่นะทางฝั่งของฟิออก็ได้พักมาน้อยครับตอนนี้น่าจะเป็นเกมที่ยิงประตูกันไม่เยอะนะตอนนี้ขอเลือกเชียร์ที่สกอร์ต่ำครับในราคา 2 ลูกครึ่งครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกหนึ่งทีแล้วกันนะฮะสำหรับ 3 คู่นี้ของเราวันนี้นะคู่แรกฮะเป็นฟุตบอลคาราบาวครับฮะเป็นสเปอร์กับแมนยูนะเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับคู่นี้เราเลือกเชียร์ที่สกอร์สูงครับในราคา 3 ลูกนะครับแล้วก็คู่ที่2นะเป็นฟุตบอลโคปาอิตาเลียฮะเป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานกับอูดินิเซ่นะครับคู่นี้ครับเราเลือกเชียร์ที่ต่อเจ้าบ้านฮะอย่างอินเตอร์มิลานฮะในราคา 1 ลูกครึ่งครับ 1.5 นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะเป็นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกฮะเป็นทางฝั่งของวิกตอเรียกิมาไรฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้เราเลือกเชียร์ที่สกอร์ต่ำครับในราคา 2 ลูกครึ่งนะครับหรือ 2.5 นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับก็อย่าลืมครับแอดไลน์มาได้ที่แหละนะ STP นะครับแล้วก็69นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีนะครับผม